อุ้ย Don't eat it นะ you say ที่บอกว่าอย่ากินมันนะคะว่าสันว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่พัทยานะคะ ทีมท้องเสียนะคะ ไม่สบายอยู่หลายวันเลยค่ะ บอกให้ลงไปเที่ยวไหนก็ไม่ไปนะคะ ส้มก็เลยย้ายโรงแรมมาอยู่หาดจอมเทียนนะคะ ใกล้หาดจอมเทียนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารข้างล่างโรงแรมที่เรามาพักนะคะ ก็คือมันติดหาดเลยเนาะ สะดวกสบายสำหรับทีมนะคะ เขาไม่ค่อยกินข้าวนะคะ ก็เลยมากินอาหารกันวันนี้นะคะ เมนูที่ส้มสั่งเป็นอาหารเที่ยงวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วปรุงเลยนะคะ แล้วก็จัดก่อนทีมเลยนะคะ ทีมรออาหาร และแล้วเขาก็ได้ไอ้มักกะโรนีของเขามานะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ ส้มก็กินก๋วยเตี๋ยวเกลี้ยงเลยนะคะ ส่วนทีมก็กินมักกะโรนีไปเกลี้ยงเลย ส้มดีใจมากๆเลยทีมกินอาหารนะคะ อยู่ที่ชัยภูมินะคะ ทีมก็กินอาหารนะคะ ของแม่ที่ทำอาหารมาให้ทานนะคะ กินเอาใจพ่อตาแม่ยายกินเยอะให้เขาดีใจนะคะ เขาก็กินอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่อยู่ท้องเขานะคะ มันไม่ใช่อาหารที่เขากินเป็นประจำนะคะ พอเห็นทีมกินข้าวเลยนะคะ ส้มก็เลยตัดสินใจอยู่พัทยาต่อ เพราะว่าอาหารถูกปากเขานะคะ ก็เลยพากันมาซักเสื้อผ้าเนาะ เรากะว่าจะอยู่พัทยาแค่สองวัน แล้วจะกลับไประยองหาพี่สาวนะคะ แต่ว่าเอาชุดมาสองชุดเองก็เลยต้องซักเสื้อผ้าเพิ่มค่ะพอทีมตากผ้าเสร็จเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่หาดจอมเทียนนะคะ เดินข้ามจากโรงแรมมาก็เป็นชายหาดเนาะ อันนี้นะคะ ส้มก็เจอปลาหมึกย่างนะคะ ส้มก็ขอคุณลุงว่าถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ คุณลุงบอกว่าถ่ายได้เลยค่ะ
คุณลุงบอกว่าห้าตัวร้อยนะคะ ก็อยากจะกินนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย ริมชายหาดบรรยากาศดีนะคะ ทุกคน อันนี้เรือตรงนี้นะคะ ก็คือเรือจะออกไปชาวประมงจะไปออกหาปลาตอนเช้าๆนะคะ คุณลุงส้มก็ถามคุณลุงนะคะ ประมาณตีห้าหกโมงเช้านะคะ มาตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีปลาสดๆปลาหมึกอะไรนะคะ มาทำซาชิมิหรือว่าอะไรอยู่ตรงนี้ให้เรากินได้เลยนะคะ อันนี้ส้มพักอยู่โรงแรมตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเลย อยู่ใกล้กับชายหาดเลยนะคะ ส้มอยากพาทีมมาเที่ยวให้เต็มที่ก่อนเราจะกลับอเมริกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหาดจอมเทียนตอนนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆค่ะ เห็นไหม มีไอ้ห่วงยาง banana boat แล้วก็เจ็ตสกีมีเรือนะคะ แล้วก็บรรยากาศ sunset หรือว่าพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ทีมก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีมเพิ่งหายป่วยนะคะ ท้องเสียมาหลายวันเลย
กลับมาที่การย่างปลาหมึกต่อนะคะ ก็คือว่าส้มอยากกินทุกอย่างเลยนะคะ ก่อนจะกลับไปอเมริกานะคะ จะได้ไปสู้งานต่อให้เต็มที่แล้วก็ทำเงินเยอะๆนะคะ ส้มจะชอบเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่าจะทำเงินแล้วไม่ค่อยใช้เงินนะคะ อยู่อเมริกา พอกลับเมืองไทยมาอยากกินอะไรก็กินให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ถึงว่ากลับมาแล้วนะคะ น้ำหนักส้มขึ้นหลายกิโลเลยนะคะ เดือนเดียวนี้ก็ขึ้น สี่ห้า กิโลเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวกลับไปอเมริกาไปทำสวนต่อนะคะ เดี๋ยวน้ำหนักก็ลดลงมาเองเนาะ ฮ่าฮ่าหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อุ้ย แต่แซ่บบอพี่น้องแต่แซ่บบอ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อืม เห็นบอ banana boat ค่ะ อุ้ยแต่เล่นมาก คิดถึงตอนเป็นเด็กๆนะคะ มากับน้า น้าพามาเล่น banana boat สมัยก่อนส้มคิดว่ามันแพงนะส้มหาเองส้มหาตังค์เองไม่ได้เนาะแต่ตอนนี้ส้มไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วนะคะ banana boat เนาะอยากเล่นอยู่นะคะ <laughs> ปลาหมึก แซ่บแซ่บนะคะปลาหมึกแห้งหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็คงจะแบบว่าน้ำลายไหลใช่ไหมคะเดี๋ยวส้มจะกินเผื่อให้อ้วนเลยนะคะทุกคน อืม แซ่บบ่พี่น้อง จะบอกว่าเจ้ามีน้ำจิ้มเด้อ
นี่ครับ เอาไหมครับ
บ่เอาน้ำจิ้มดอกบ้านข่อยบ่กินถ้ามีข้าวเหนียวนะมักหลายแต่ว่า
<laughs>
บ่มีน้ำบ่มีนะคะ
ครับผม
โอเคห้าตัวร้อยบาทนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ปลาหมึกย่างใต้ตะวันตกดินนะคะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ส้มจะมากินปลาหมึกนี้แล้วนะคะป้าป้า you want some?
Mm, no.
<laughs> ทิมบอกว่าฉันไม่อยากกินนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเหม็นหน่อยนะฝรั่งส่วนมากจะไม่ค่อยกินปลาหมึกเลย <laughs> เมียไม่ได้เหม็นนะคะ แต่ปลาหมึกค่อนข้างเหม็นอยู่ เหม็นสำหรับฝรั่งนะคะ แต่คนไทยหอมค่ะทุกคน ถ้ามีข้าวเหนียวนี่คือจะสุดยอดมาก คุณลุงจะให้น้ำจิ้มมาตะกี้นะคะ แต่ส้มไม่ได้เอาเพราะว่าที่บ้านส้มที่ชัยภูมิไม่ได้กินกับน้ำจิ้มนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บนะคะ ทุกคนเมื่อที่จะกินล่อนะทุกคนนะคะปลาหมึกแห้งนะคะ ทุกคน อืม อืม <laughs> What did you say? Don't say anything. อืมแซ่บหลายๆนะคะทุกคน <laughs> Don't eat it that you say. ทีมบอกว่าอย่ากินมันนะครับว่าสันว่า <laughs> วันนี้นะคะส้มกับทีมก็ขอตัวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกินบรรยากาศดีๆเผื่อนะคะทุกคนดูสิ <laughs> อีกสามวันเราก็จะกลับอเมริกาแล้วไปทำงานต่อนะคะทำงานไทยทำงานมาส้มก็ไปเสิร์ฟอาหารทีมก็ไปทำงานของเขานะคะ ตอนนี้ส้มขอสนุกต่อก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี